ไปที่การเปิดตลาดสีเขียวปลอดภัยนะครับสภาผู้นำชุมชนร่วมกับอบต.บาโงยเปิดตลาดนัดบาโงยซือยาตีชุมชนน่าอยู่สีเขียวอาหารปลอดภัยชาวบ้านอุดหนุนคึกคักครับ ที่อบต.บาโงยอำเภอรามันจังหวัดยะลาครับได้เปิดตลาดนัดบาโงยซือยาตีชุมชนน่าอยู่สีเขียวอาหารปลอดภัยโดยมีชาวบ้านหมู่ที่1หมู่2หมู่3และก็หมู่ที่4ครับโรงเรียนผู้สูงอายุบาโงยซือยาตีและคนชุมชนนำสินค้าและผลผลิตทางการเกษตรมาจำหน่ายนะครับโดยเฉพาะผักปลอดสารพิษเป็นตลาดนัดสีเขียวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมีส่วนราชการประชาชนให้ความสนใจอุดหนุนกันอย่างคึกคักครับชาวบ้านบอกว่าผักที่นำมาขายก็ถูกมากนะครับกำละ5 บาท10 บาทเองที่สำคัญก็เป็นผักที่ปลอดสารพิษดีต่อสุขภาพด้วยด้านนาย ยาการิยาซิมะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางโงยบอกว่าตลาดนัดชุมชนแห่งนี้นะครับเป็นหนึ่งในโครงการชุมชนน่าอยู่ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.หมู่บ้านละ 100,000 บาทเพื่อส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษไว้รับประทานในครอบครัวลดรายจ่ายหากมีเหลือก็นำไปจำหน่ายเพิ่มรายได้โดยให้ผู้นำชุมชนไปพิจารณาร่วมกันว่าจะปลูกพืชหรือเลี้ยงสัตว์ชนิดใดเพื่อให้มีไว้รับประทานและก็ขายได้เรื่อยๆนะครับเน้นการมีอาชีพเสริมและก็สร้างความสามัคคีในชุมชนครับ
นายรอนิงเดงรักกีนา ผู้ใหญ่บ้านหมู่1ตำบลลูโบลาบี บอกว่าเดิมชาวบ้านที่นี่นะคะไม่ค่อยสนใจที่จะปลูกผักไว้กินเอง โดยมักจะไปซื้อตามท้องตลาด ซึ่งไม่รู้ว่ามีสารพิษตกค้างหรือไม่ และจากข้อมูลของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพบว่าชาวบ้านหมู่1ส่วนใหญ่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมาก จึงต้องมาพูดคุยกับทางรพสต.และอบต.บางงวยเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว และเกิดเป็นโครงการชุมชนน่าอยู่ขึ้น ปัจจุบันชาวบ้านกว่า 60% นะคะ ปลูกผัก ปลูกข้าวกินเอง ปลอดภัยต่อสุขภาพค่ะ